ถ้ายังไงแล้วเจ้าของแมวเข้ามากันเต็มเลย
ครับ
เขา
ลงลงตัว
ระวังระวังระวังหลุดนะพี่
ครับครับก็อู้ครับครับที่รับมาแบบนี้แต่ คือ เราอ่ะมีใจรักเราอยากเลี้ยงก็คือตัวนี้คือเลี้ยงเติบโตนะครับแต่ แมวนี้ก็คือตัวเล็กเรามีใจรักแต่เราเขาเรียกว่ายังไงอ่ะแมวไม่แข็งแรงเราต้องให้แมวกินนมกับแม่ใช่ไหมครับต้องชงนมชงอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเราอ่ะมีใจรักแมวไหมเลี้ยงทารุณไหมไม่ครับนี่คือสิ่งที่ผมเลี้ยงเขาเหมือนกัน นี่คือนี่ครับหลักฐานเลยใช่ครับแต่ว่า ทุกตัวเนี่ย เนี่ยครับนี่ครับ ใช่ครับ
อ่า
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ดูหน้าตาเนี่ย แทบจำชื่อที่ผมตั้งได้ทุกตัวเลยถามว่าผมร้องไห้ไหมตอนนี้เขาเสีย ร้องนะครับ เราไม่ได้ทารุณครับทั้งซื้อของทั้งคือเต็มที่หมดครับ
แล้วทำไมน้องต้องบล็อกเวลาเขาถามล่ะคะ
คือผมบอกให้นะครับ
ค่ะ
ผมไม่ได้ทารุณครับแต่คนที่เขาทักมาถามผมเจ้าของแมวครับนี่ผมขอพูดนะครับเขาคุกคามครับ คือ เขาใส่ร้ายเลยครับ หมายความว่า เอาแมวไปฆ่าไหม เอาแมวไปขายไหม
อืม
เอาแมวไปแบบนี้ไหมแม้กระทั่งตอนนอนครับเวลาส่วนตัวของผมเขาโทรหาผมครับ30-40 สาย
เอาแล้วอย่างนี้นะคะสมมุติว่าน้องทราบว่าถ้าการรับแมวตายตัวที่สองก็ตายสามตายสี่ตายห้าตายหกตายน้องยังรับอีกเหรอคะ
ใจผมครับก็คือ
แล้วทำไมน้องไม่เอาเขาเข้าโรงพยาบาลในเมื่อน้องรู้แล้วน้องดูแลเขาไม่ได้
มัน
โรงพยาบาลมีเยอะแยะไปที่สามารถเลี้ยงเด็กตั้งแต่แม่ไม่มีเลยนะคะแมวรอดหมดพี่คนหนึ่งอ่ะที่เลี้ยงแมว100 กว่าตัว
ครับ
พี่บอกให้เลยว่าแมวสุขภาพขนาดเนี้ยไม่มีทางตายได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับคือผมไม่ได้หมายความว่าที่ผมไปรับแมวจากเขามาแมวจะเป็นโรคหรืออ่อนแอไม่ใช่แบบนั้นครับคือที่ผมไปรับมานี่คือผมก็ต้องศึกษาคนที่เขาให้ผมมาเนี่ยก็คือต่างคนต่างศึกษากัน ก็คือแมวแข็งแรงหมดทุกตัวครับแต่มันเป็น ผมเองที่ไม่มีประสบการณ์ครับ
อ่า
ในการที่จะเลี้ยงแมวเด็ก ไม่ได้หมายความว่าเรารับแมวป่วยมาแล้วทำไมไม่พาไปรักษา
แล้วถึงเข้าใจ
ไม่ใช่แบบนั้นครับคือ
ที่คุณพูดละ
ครับครับ
คุณบอกว่าคุณไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแมวเด็กแล้วทำไมคุณต้องขอแมวเด็กอีกอะคะถ้าสมมุติว่าตัวที่หนึ่งตายตัวสองตายสามตายสี่ตายคุณก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเราไม่มีประสบการณ์เราไม่เก่งละเราไม่น่าจะเอาเขามาทรมานเราก็ต้องไปรับแมวโตหรือไม่พอเลี้ยงแมวโตแล้วแมวโตไม่ไหวอีกคุณก็ควรหยุดเลี้ยงเพื่อให้คนที่เขามีเมตตาและพร้อมที่จะดูแลเขาจนรอดเพราะว่าทุกๆคนเขาก็รักอะค่ะ
แต่ นี่ครับ
เอาน้องน้องที่
เดี๋ยว
น้องน้องน้องมาค่ะ เจ้าของแมวที่ส่งไปพูดเลยค่ะ
หนูมองว่าถ้าเกิด ถ้าเลี้ยงรู้ตัวตั้งแต่ตัวแรกที่เลี้ยงไม่ได้ใช่ไหมคะหยุดเลี้ยงค่ะเลี้ยงตัวที่มีให้ดีก่อนก่อนที่จะไปเลี้ยงตัวอื่น แมวเขาอะตามสัญชาตญาณอะเขาถ้าเกิดเขาไม่ได้โดนเลี้ยงอะเขาเป็นแมวจรเขาสามารถดูแลตัวเองได้ค่ะ ง่ายๆเอามาเลี้ยงหนูไม่ทราบว่าเอามาเลี้ยงยังไงเขาถึงได้ตายหนูที่บ้านหนูเลี้ยงแมวเป็น10 ตัวก็ไม่ตายไปแย่งแมวอาหารแมวตัวใหญ่กินก็ไม่ตายแมวมันไม่ได้โง่มันฉลาดอะไรที่มันกินไม่ได้มันก็จะคายออก ถ้ารู้สึกว่าแมวมันไม่สบายแมวมันป่วยต้องพาไปหาหมอเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ต้องรักษาถ้าคุณไม่ไหวที่จะเลี้ยงก็ไม่สมควรที่ไปขอแมวเขาทั่วไปเลี้ยง
อืม
เดี๋ยวนิดนึงนะครับนั่นคือเหตุผลต่างคนต่างเลือกกันแล้วใช่ไหมครับก็นัดกันเจอกันหมายถึงว่าเขาเอาแมวมาหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องดูผมเองเนี่ย ในใจนะครับไม่มีตัวไหนทดแทนตัวไหนครับ ไม่มีตัวไหนทดแทนแต่
แต่นี่เยอะมากเลยนะคะเป็น10 กว่าตัวเลยนะคะ
ใช่ครับแต่ เดี๋ยวฟังนะครับไม่ใช่10 กว่าตัวครับ
เดี๋ยวน้องคนนี้
คือที่แมวเสียเนี่ยฟังนะครับ ไม่มีตัวไหนที่ผมเอามาทดแทนตัวไหนแต่ผมจะบอกรายละเอียดนะครับ คือผมไม่ได้ปล่อยเกะกะครับแต่ผมถามนะครับเจ้าของที่ผมไปรับต่อมาเนี่ยคือผมก็ต้องคิดว่ามาอยู่กับผมเนี่ยมันดีกว่า ที่เขารับอยู่ตอนนี้อยู่แล้วเขาอาจจะแมวเยอะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้คิดว่าแมวป่วยแต่พอรับมาแล้วปั๊บในความรู้สึกเราเนี่ยอย่างน้อยแมวไม่ต้องนอนบนเตียงก็ได้ครับแต่ผมยังไม่ปล่อยเรี่ยราดหรือว่าเป็นแมวจรเหมือนที่ผมไปรับมา ผมก็คืออยากดูแลเขาด้วยใจแต่ประเด็นก็คือวิวัฒนาการของแมวครับตัวเล็กหนึ่งเราต้องกบไฟใช่ไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ
มันไม่ต้องแล้วค่ะ
ไม่ครับจริงๆครับมัน
ไม่ต้องแล้วค่ะพ้นแล้วค่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะอย่างนี้แล้วกัน
น้องฟัง